แต่พี่น้องบ่ได้ค่ะมากินเมี่ยงหอยแมงภู่ลวกจิ้มนะคะ เมี่ยงหอยแมงภู่ลวกจิ้มลวกจิ้ม น้ำจิ้มอยู่ที่ความเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า ส่วนผักก็มีเท่าไหร่ก็ใส่เท่ามันมีในบ้านนะจ๊ะเนาะเอาซ้ำที่เห็น ไฮไลท์มันก็อยู่ที่เส้นลวกนะคะ น้ำจิ้ม ส่วนที่เหลือก็คือหอยค่ะ หอยนิวซีแลนด์นะคะ วันนี้หอยนิวซีแลนด์ หอยนิวซีแลนด์ ให้เห็นชัดๆเมื่อกี้อายมันขึ้นมาอายความร้อนมันขึ้นมานะคะนี่ค่ะ สวยงามอารามตา ขอกินเลยนะจ๊ะ เม็ดใหญ่ลูกโต ปืดปืดปืดมาเด้อได้เวลา จกจิ้มลวกจ้ำตำเมียงก็ว่ากันไปพี่น้อง ลุยค่ะ คำใหญ่ๆอ้าปาก เพอเวอร์เกือบไปเลยเบิ่งหอยพี่น้องเอ้ยเบิ่งหอย เพีย ดูหอยดิดูหอยดิ ของเขามันแน่จริงจริงๆหอยนิวซีแลนด์เนี่ย หอยนิวซีแลนด์นะเวอร์ขนาดเลยเลิศเลิศเลิศดูน้ำจิ้มแล้วสิ ซีฟู้ดใส่เข้าไป อืม คำใหญ่ เกิดพ่อเกินเหตุ แซ่บเวอร์ หอยไงคักไงแน่พี่น้องได้แบ่งเป็นสองคำเลย ต่อตัวหนึ่ง น้ำมึงพอไง พอไงเฮ็ดกับข้าว อืม นี่ครับ สี่หารเครื่อง ใหญ่โพด คำแรก เอาออก ซัดเข้าไปคำแรกโอ้ ตาเหลือกตาส้น กินเมี่ยงมันต้องกินคำใหญ่ๆโปมๆ อืม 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 สาระแหน่แขก ใส่ผักให้ครบ จังสิแซ่บ พ่อใหญ่เฮ็ดกับข้าว ทอดไข่ทอดอันกุนเชียงฝรั่งทอดมันฝรั่งกินกับซอส ใส่หอม ใส่เส้น หอยใหญ่โพดโพเพ โคตรพะโล้พอง่ายพูดนะหน่วยนี่แห้งใหญ่แห้ง เดี๋ยวผักติดแขวพี่น้องไม่ โลละบ่ถึงโลค่ะนี่แปดขีดนะคะแปดขีดอยู่ที่เก้าสิบเก้าโคน อืม โอ้ย อย่างใส่เอียงขวาอยู่ เทไข่ลงทาใดก็บ่เท เป็นไงระเบียบ ขนาดจะเอาไข่ใส่ก็ยังเร่งหาจังหวะเอาอยู่ โอ้โหลืมไปว่า อันนี้มันใหญ่แห้งพี่น้องเอ้ยเป็นไง เบิ่งฝ่ามือเบิ่งนิ้วไม่ใหญ่หน่อยอะหอยใหญ่บ่ใหญ่ สีกแบ่งเครื่องค่ะเอาเขาคำเดียวลึดบ่ได้ค่ะตายตาเหลือกค่ะ คำแรกก็เหลือกแล้วนะคะ ซัด เอาเกลือ มันใหญ่มาก อยู่เด็ก อืม มันสุดยอด มาก หอย แปดขีด นับแล้วมีอยู่ยี่สิบเอ็ดโตค่ะ ถือโตละเดี๋ยวเด้อคอยไล่เป็นเงินไทยก่อนเด้อ กล่องนี้สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ หารด้วย ยี่สิบเอ็ดมันเป็นเท่าไหร่ป่ะ สี่ยี่สิบเอ็ดหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ดเนาะยี่สิบเอ็ดสอง เป็นสี่สิบสอง ยี่สิบกว่าบาทค่ะ ตัวหนึ่ง ยี่สิบกว่าบาทก็อร่อยคุ้มค่านานๆกินทีให้กำไรชีวิตตัวเองบ้างเนาะ ไม่เป็นไรนี่เลย หอมแซ่บมาก นี่ นี่ เฝ้าแล้วเฝ้าไปจากข่อยนะข่อยบ่ทันงวกนะ กินคนละมุมมาเลย เขาแรง กินน้ำกันบ่ได้ แต่ของเมียก็เต็มโต๊ะแล้ว อืมจะมอกระหมดทีน ว่าแม่นสิไปแล้วยังบ่แล้วเนาะเจ้าเนาะสามเที่ยวสี่เที่ยวห้าเที่ยวละตู้นี่ ครบหมดแล้วป่ะเนี่ย เออไปซะ ก็จะได้กินแซ่บๆอืม กินเมือง กินแบบงามบ่ได้หรอก เต็มปากเต็มคำตาสวดพ่อบ่ คนลาวเข้ามาเนาะคนอีสานบ้านเข้ามา คำตาสวด ต้องได้แบ่งสองคำค่ะมันใหญ่หลาย ความโลภบ่เคยปรานีไผ ย้านแต่เจ้าของบ่อิ่ม ปานนั้นเกือบเอาสองห่อ เกือบเอามาสองกล่อง อืมคือหน่อยแท้เพิ่นว่า บาดที่โถบ่หน่อยซะแล้ว เผลอๆมีเหลือ แม่นบ่พี่น้อง หอมใบมะกรูด หอมพริกไทย หอมเนย และหอมกระเทียม ใส่หอยเข้าไปก่อนก็แซ่บแซ่บ หวานมาก คุ้มค่าค่ะ มันมาแบบนี้เลย มันบ่มีฝาปิดเด้จ้ะ เขาทำความสะอาดมาแล้วเรียบร้อย ขนเขินหยังก็บ่มีจ้ะ มีหน้าที่กินอย่างเดียวเลย สีกว่าแม่นเนื้อ เนื้อไก่เนื้อหมู กินต้องกินแบบนี้เนาะ ให้กำไรชีวิตเจ้าของแน่ ฉลองความปึกเจ้าของมื้อนี้ <laughs> กูบ่อยากพาก กูเฮ็ดการบ้านสองอาทิตย์แล้วบ่แล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่แล้วอีก มันหลายหลาย ส่วนข้อยสิไปทรานสเลทอยู่หั่นภาษาก็ได้ ค่อยเป็นค่อยไป บ่ได้เป็นด็อกเตอร์ได้มื้อเดียวดอกเนาะ อืม จะได้หมองนี่เนาะ บักใหญ่หนึ่ง พรุ่งนี้ไปเอา มื้อแม่น้อยไปเอาใบทะเบียนบ้าน ของแม่น้อยกับของพ่อใหญ่ เพราะว่ามื้อนี้ไปถ่ายเอกสารมาแล้ว พาดแม่น้อยกับพาดพ่อใหญ่ เดี๋ยวก็จะให้พ่อใหญ่ไปเอา เอกสารการเงินที่ธนาคาร เสร็จแล้วก็จะได้รวบรวมทุกสิ่งทุกอย่าง ส่งไปให้ลูกนะจ๊ะ ตั้งใจว่าเสร็จแล้วภายในอาทิตย์นี้มันสิแล้วบ่ แม่น้อยนะแล้วเพราะว่าแม่น้อยไปเอามาเตรียมหมดแล้วใบยื่นคำร้องขอ ยื่นคำร้องขอวีซ่าอยู่สถานทูตไทยเอาสถานทูตสวีเดนอยู่ประเทศไทยก็เอามาแล้ว เดี๋ยวแม่น้อยก็จะเขียนไว้ให้ลูกเรียบร้อยลูกก็แค่เอารูปมาติดแล้วก็เขียน วันที่แล้วก็ไล่ วันสี่แล้วก็ลงชื่อเจ้าของแค่นั้น เฮ็ดไปจากพี่จังบ่ได้ไปเสียเงินจ้างเขาเฮ็ด อ่าแม่น้อยไป ปริ้นอิหยังมาเสร็จแล้วแม่น้อยเลยเบิ่งว่า ค่าขอวีซ่าเท่าใดค่าขอวีซ่า สองพันห้าร้อย นะคะ ยื่นขอวีซ่าสวีเดน สองเอ้ยค่าขอวีซ่าขอโทษที ค่าขอวีซ่า สองพันสามร้อย ค่ะ ส่วนค่าประกันชีวิต สองพันห้าร้อย นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวต้องให้ลูกไป เอา เฮ้ยแม่เจ้า น้ำฟง อันต้องให้ลูกไป เอาอัน ใบจองเครื่องบินนะคะ จากบริษัทการบินไทยเพราะว่าใช้มาการบินไทยนะคะ จะเอาใบจองอีกห้าร้อย ระบุวันบินวันกลับ ให้เรียบร้อย เราจะรายงานข่าวออกใจแล้ว บีบีมาไวกลับไวค่ะ เพราะว่า ตอนแรกตั้งใจจะให้บีบีมา อ่า กันยาสิงหาตุลา ไปปลายเดือนกันยาแล้วก็กลับประมาณสักต้นเดือนพฤศจิกา เพื่อต้องอยากให้ลูกเห็น อยากให้ลูกเห็นหิมะ แต่การเรียนนางมันบ่แล้วค่ะนางจะต้องกลับไปจัดการชีวิตนางเดือนกันยา แม่กับป้าก็เลยว่า มาเลย กลางๆมิถุนากลางๆมิถุนาแล้วก็มา มิถุนากรกฎาสิงหา ปลายสิงหาให้กลับ เฮ็ดวีซ่าสามเดือนแต่ว่ามาอยู่สองเดือนกว่า แล้วให้กลับไปเพราะว่าให้กลับไปพักผ่อนก่อนอาทิตย์หนึ่ง เพราะว่าต้นเดือนกันยาก็จะเริ่มเข้าสู่ในการจัดการ เรื่องโรงเรียนเพิ่น โน่นนี่นั่น อยากให้ลูกกลับไปและให้ลูกได้พักผ่อนก่อน บ่ต้องไปกระหืดกระหอบตะหลอกตะส้น โอกาสหน้าฟ้าใหม่จั่งมาใหม่ช่วงหิมะบัดนี้ บ่ซั้นก็สิมาช่วง แม่อายุห้าสิบปีมาฉลองวันเกิดกับแม่อยู่นี่ ถ้ามาได้ถ้านางบ่ติดนั่นติดนี่นะ ใส่มาฉลองวันเกิดห้าสิบปีกับแม่แม่อายุห้าสิบ อนาคตข้างหน้าบ่ทันอยากเว้าหยังไว้หลายเนาะเฮาบ่รู้ เว้าหลายมันก็จะเป็นการแบบว่าทำเว้าแล้วมันเป็นไปบ่ได้เฮาต้องเว้าในระยะเวลาที่อยู่ในช่วงห้วงที่เฮาเว้าได้ อืม เหลืออีกครึ่ง สิค่อยๆนั่งกินไป ขออัดคลิปแค่สิบห้านาทีเนาะมื้อนี้ สิบหก สิบเจ็ดแล้ว คลิปมื้อใดก็ยาวคลิปมื้อใดก็ยาว พี่น้องเลยสิสั่ง ไปก่อนจ้าเดี๋ยวนั่งกินต่อหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีจ้าด้วยรักจากใจนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ